กราบสวัสดีพี่ๆ FC แล้วก็พี่ๆคนรักบอนสีทุกท่านนะครับผมก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับทรัพย์เจริญพรบอนสีนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมมาทำความรู้จักบอนสีที่มีชื่อว่า นี่นะครับ เพชรพระนครนะครับผม บอนสีเพชรพระนครนะครับผมมีลักษณะ รูปหัวใจทรงไทยนะครับสะดือสีแดงเข้มนะครับผมส่วนใบที่เขายังไม่ป้ายนะครับผมก็จะเป็นสะดือสีเขียวนะครับ นี่นะครับ กระดูกสีดำนะครับ โทนสีใบก็จะมีสีเขียวแล้วก็ป้ายอมชมพูนะครับแล้วก็อมแดงนะครับขอบใบสีขาวนะครับ แล้วก็มีขอบใบที่อยู่ริมขอบสุดเลยเป็นสีแดงนะครับ นี่นะครับผม ก้านของเขาก็จะเป็นสีแดงอมชมพูนะครับผมใบที่ป้ายนะครับส่วนใบที่ไม่ป้ายนะครับผมก็จะเป็น สีเขียวนะครับผมนี่นะครับ เพชรพระนครนะครับผมเป็นบอนสีที่เป็นตัวแรปี65นะครับผมซึ่งออกมาใหม่นะครับ ราคาก็ค่อนข้างจะแพงนะครับผม สำหรับต้นแม่เลยนะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณ 7-8 พันนะครับผม ส่วนต้นนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ ส่วนต้นเบบีนะครับผมก็จะแบ่งปันอยู่ในราคาหลัก 2,000 ขึ้นนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น บอนสีเพชรพระนครนะครับผม ผมก็จะเก็บ ไว้ตั้งแม่นะครับผมเอาไว้แบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมเผื่อว่าผมก็จะได้แบ่งปันบอนสีตัวเทพตัวแรนะครับแล้วก็แบ่งปันบอนสีตัวสวยๆนะครับ นี่นะครับผมในอนาคตนะครับ โอเคครับผมท้ายคลิปก็มาแบ่งปันบอนสีนะครับผม วันนี้ ก็จะมีบอนสี มาแบ่งปันเช่นเคยนะครับ ต้นแรกเลยนะครับผมก็จะเป็น เมืองเกาะเกร็ดนะครับผมนี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ต้นนี้ก็จะแบ่งปันอยู่ที่ 1,380 บาทนะครับผมนี่นะครับ ใครสนใจก็อย่าลืมทักเฟซทักไลน์แล้ว add ID ไลน์มานะครับผมหรือว่าโทรมาก็ได้นะครับ 1,380 บาทครับผม นี่นะครับสวยงามมากครับผม เมืองเกาะเกร็ดนะครับ สะดือสีแดงนะครับผมรูปใบทรงหัวใจทรงไทยนะครับผม มีเม็ดสีชมพูบนใบด่างนะครับแล้วก็มีขอบใบสีชมพูนะครับผมเป็นเมืองเกาะเกร็ดเจน2นะครับผม ด่างโหดๆแบบนี้นะครับผมพี่ๆเพื่อนๆเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เลยครับ นี่นะครับผมความสวยของเขานะครับผมไม่ต้องห่วงเลยนะครับไม่น้อยหน้าใครแน่นอนนะครับผมนี่นะครับผมได้ต้นนี้ต้นเดียวนะครับผมคุ้มเลยครับ เก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในสวนนะครับ 1,380 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ถ้าอยู่ในตามตลาดทั่วไปนะครับผมก็ราคาก็จะค่อนข้างแพงนะครับ 1,500 ขึ้นนะครับผมต้นนี้นะครับ นี่นะครับผมถ้าตามตลาดนัดอะไรประมาณนี้ก็จะแพงนะครับผม แต่นี่หน้าสวนนะครับผมก็ขายอยู่ในราคานี้นะครับ แล้วก็มาต้นถัดมานะครับผม นี่นะครับองค์หญิงทอฝันนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผมใครสนใจนะครับผมด่างลายปลาคาร์ฟแบบนี้นะครับผมขายที่780 บาทครับผมนี่นะครับที่สวนอื่นถ้าโตขนาดนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ900กว่าบาทนะครับเกือบพันนะครับผม ด่างลายปลาคาร์ฟแบบนี้นะครับผมใครสนใจหรือว่าใครยังไม่มีนะครับผมองค์หญิงทอฝันนะครับ ใครยังไม่มีองค์หญิงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับผมก็รับน้องๆไปเลี้ยงได้นะครับ สนใจองค์หญิงไหมครับ <laughs> โอเคครับผม วันนี้ก็ แบ่งปันบอนสีเล็กๆน้อยๆนะครับผมแล้วก็มีนะครับผม ครับซับพูนผลนะครับผมเปิดด่างแล้วนะครับผมนี่น้องเขาด่างนิดนึงนะครับ นี่นะครับผม ด่างแดงๆนะครับเดี๋ยวน้องเขาก็จะเปิดเยอะกว่านี้นะครับผม เขาโตกว่านี้ก่อนนะครับ 1,200 บาทนะครับผมซับพูนผลนะครับรูปใบหัวใจทรงไทยนะครับผม นี่นะครับ มีเม็ดสีชมพูบนใบนะครับผม นี่นะครับ กระดูกก็ของเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ใบหูกว้างนะครับ แล้วก็ก้านสีน้ำตาลนะครับ ต้นนี้ก็สูงประมาณ1ฝ่ามือนะครับผมนี่นะครับ ซับพูนผลนะครับผม ใครครอบครองก็ เงินไหลเข้าบ้านนะครับผมนี่นะครับทรัพย์เต็มบ้านนะครับผมใครรับน้องไปเลี้ยงนะครับผม รับรองนะครับเงินทองไหลเข้ามาเทมาแน่นอนครับแล้วก็มีนะครับผม เบาๆนะครับก็จะเป็น ศิลาหุ้มทองนะครับผมนี่นะครับ นี่ก็จะเป็น ศิลาหุ้มทองแผงนะครับผมก็มีหน้าเขียวนะครับอมชมพูนิดนึงนะครับผมหน้าแดงนะครับ350 บาทครับผมศิลาหุ้มทองเบาๆนะครับ โอ้มาดู ยอดมงกุฎทำไมสวยจัง ใบใหม่ของน้องยอดมงกุฎสวยงามมากครับผม ให้ชมใบใหม่นะครับผมนี่นะครับยอดมงกุฎที่สวนนะครับผมสวยงามมากครับ เห็นไหมครับ โอ้โห สวยสวยสวย ยอมรับว่าสวยจริงๆครับยอดมงกุฎครับ สีใบน้องเขาสวยมากครับผม รักเอ้ยนะครับผม นี่นะครับ ก็มีดารานพรัตน์นะครับ ศิลานักปราชญ์นะครับผมนี่นะครับความสวยของน้องเขานะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ผมมาขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอให้พี่ๆเพื่อนๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ